สวัสดีครับพบกับผมหมอยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับดวงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยคร่าวๆนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับซึ่งเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับไม่พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่หมอยุ่นได้อ่านออกมานะครับก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้คำพยากรณ์ที่ดีๆทั้งหลายเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับผู้ที่เป็นชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ และอะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เป็นชาวราศีมังกรนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมังกรนะครับดวงของท่านกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับว่าในวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับการงานธุรกิจของท่านนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อพลังความหมายให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับว่า จะรุ่งเรืองเฟื่องฟูขนาดไหนนะครับชาว ราศีมังกรนะครับ ไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับ หนึ่งเหรียญนะครับโอกาสดีๆนะครับเรียกว่าเป็นโอกาสทองที่เข้ามาให้กับชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะครับของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับที่จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จนำมาซึ่งผลประโยชน์มากมายบางท่านก็ได้รับโอกาสของการโครงการใหม่ๆหรือได้การเริ่มต้นอะไรที่ดีๆนะครับที่มีเข้ามาแล้วก็ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จสามถ้วยนะครับในการที่จะดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์ผลได้รับผล สะส่วนแบ่งเงินปันผลอะไรต่างๆนะครับที่จะเข้ามาทำให้เป็นเส้นทางของความอุดมสมบูรณ์ที่จะได้รับผลตอบแทนมั่งมีสีสุขนะครับในเรื่องของกระดุมพระเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองนะครับที่จะกอบโกยเข้ามามากมาย นะครับให้กับชาวราศีมังกรในช่วงนี้กับผลประโยชน์จากความสำเร็จ เด็กถือดาบนะครับแต่สภาวะต่างสังคมอาจจะมีทั้งสภาวะที่ความพึงพอใจบ้างไม่พึงพอใจบ้างนะครับที่เข้ามาให้กับ ชาวราศีมังกรนะครับแต่บุคคลในครอบครัวนะครับหรือสิ่งที่อำนวยประโยชน์ในเรื่องสถานที่ในเรื่องของยวดยานยนต์ที่ใช้ในการประกอบสัมมาชีพนั้นก็ส่งเสริมเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีนะครับที่จะส่งเสริม ให้กับชาวราศีมังกรนั้นสู่ความสำเร็จนะครับในการที่จะจับทำอะไรก็มีพลังในการดำเนินการแล้วก็สำเร็จนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายรับรายได้อุดมสมบูรณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในการเกื้อกูลสนับสนุนนะครับในการอุปถัมภ์ค้ำชูคุ้มครองนะครับแล้วก็สองถ้วย The Hierophant แล้วก็สองถ้วยนะครับพลังแห่งความรักความสามัคคีนะครับจะเป็นพลังที่ดีในการที่จะกำจัดอะไรที่เป็นอุปสรรคอะไรที่เป็นอริศัตรูทั้งหลายทั้งปวงนะครับและก็ความเป็นเสถียรมั่นคงสี่ไม้เท้านะครับ แล้วก็ The High Priestess นะครับ แล้วก็ไพ่ในเรือนที่เก้านะครับ The Sun นะครับก็บ่งบอกถึงความเจริญเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับ The Sun ขึ้นมาในเรือนที่เก้านะครับของชาวราศีมังกรนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆนะครับที่มีการเริ่มต้นกับสิ่งสำคัญสำคัญโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญนะครับที่จะไปสู่ของการเติบโตรุ่งเรือง มากกว่าเดิมนะครับขออภัยในเรื่องเสียงที่เข้ามารบกวนด้วยนะครับช่วงนี้เป็นการหาเสียงนะครับในการเลือกตั้งชุม ในพื้นที่นะครับ The Sun ขึ้นมาในเรือนที่เก้านะครับสิ่งที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับเพราะเป็นโอกาสดีๆนะครับไพ่หนึ่งเหรียญไพ่ใบแรกขึ้นมาบ่งบอกถึงการเริ่มต้นอย่างมีคุณค่านะครับโครงการใหญ่ๆสำคัญคนว่างงานมีโอกาสนะครับในการที่จะมีโอกาสได้มีงานทำมีอาชีพนะครับไปสู่เส้นทางของการที่จะกอบโกยในเรื่องของผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามานะครับเรียกว่าเป็นช่วงแห่งความสำเร็จที่มีเข้ามาไพ่การันตีด้วย The Sun ในเรือนที่เก้านะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การส่งเสริมไพ่พระสังฆราชานะครับ The Hierophant นะครับให้การเกื้อกูลสนับสนุน เป็นดวงวาสนาของชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะครับที่จะมีความเจริญเติบโตทำให้ท่านสำเร็จอะไรได้อย่าง ที่จะนำผลประโยชน์เงินปันผลผลกำไรผลรายรับรายได้เข้ามาด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และก็มีความเป็นเสถียรทั้งหุ้นส่วนนะครับสี่ไม้เท้ามีแต่ไก่ที่มีหุ้นส่วนนะครับในการประกอบเริ่มต้นอะไรก็ตามนะครับ ก็ได้หุ้นส่วนที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับที่จะเข้ามาสนับสนุนแต่บางสถานการณ์นะครับในทางสังคมอาจจะไม่ สร้างความพึงพอใจทั้งหมดให้กับชาวราศีมังกรนะครับเพราะว่าหนึ่งเด็กถือดาบขึ้นมานะครับมีทั้งถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับแต่ความเชื่อมั่นของท่านในการที่จะบริหารจัดการในสถานการณ์ต่างๆได้ไปสู่เส้นทางของความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีอะไรก็มาเป็นอริศัตรูก็ตามนะครับที่ทำให้เป็นเกิดความยุ่งยากก็ตามแต่ด้วยพลังแห่งความรักนะครับพลังแห่งความอบอุ่นพลังแห่งความสามัคคีนะครับจะเป็นพลังช่วยคลี่คลายในสถานการณ์ต่างๆนะครับที่จะให้ อะไรที่เป็นอรินั้นจะกลับมาสนับสนุนเกื้อกูลสู่ความสำเร็จสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองสถานการณ์ต่างๆนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการตัดสินใจอะไรเกิดขึ้นด้วยในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวไอพิเตสขึ้นมาในเรือนของมรณะนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการที่จะไปเริ่มต้นลงทุนอะไรในต่างถิ่นต่างแดนที่จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับที่ทำให้ชาวราศีมังกรนั้นอยู่ในการตัดสินใจนะครับในการที่จะเลือก ที่จะดำเนินการนะครับแต่ท่านก็จะตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะไปลงทุนในถิ่นแดนไกลก็ตามอาจจะเป็นโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่มีเข้ามาที่สร้างผลประโยชน์มากมายให้เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับไพ่ใต้สำรับนะครับสี่ดาบก็ไปครับเจ็ดดาบนะครับอะไรที่มีการชะเง้อชะงักนะครับในการที่ยังไม่กล้าลงทุนที่ผ่านมาไม่กล้าดำเนินการในที่ผ่านมานั้นนะครับอาจจะมีสถานการณ์โครงการอะไรที่มีการเตรียมการเอาไว้วางแผนเอาไว้แต่ไม่มีโอกาสไม่มีจังหวะนะครับที่มีการชะลอตัวอะไรบ้างก็ตามหรือไม่มีความกระจ่างชัดแต่ไม่มีการชักช้าอยู่สถานการณ์นั้นนะครับก็จะ ท่านจะได้โอกาสยกระดับนะครับในการที่จะมาเริ่มดำเนินการนะครับไพ่ก็บ่งบอกถึงนะครับสอดคล้องกับไพ่ใบแรกของการเริ่มต้นที่มีเข้ามานะครับและก็การได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามา เด็กถือไม้เท้านะครับเด็กถือเหรียญนะครับ ก็ช่วยมาเป็นพลังในการสนับสนุนให้ท่านอะไรที่มีการชะลอตัวอยู่ก่อนหน้านี้นะครับที่มีการเตรียมการวางแผนเอาไว้นะครับในการที่จะเริ่มต้นแต่ไม่มีโอกาสที่ผ่านมาก็ทำให้ท่านออกจากสภาวะก่อนการชะลอนั้นนะครับแล้วก็ไปสู่ของการยกระดับความเติบโตนำโครงการมาดำเนินการสู่เส้นทางของการเริ่มต้นแล้วก็จะแตกใบสู่การ ต่อยอดปลีดอกออกผลนะครับสู่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่ดีให้กับชาว ราศีมังกรนะครับที่รออยู่นะครับก็ได้โอกาสของการเริ่มต้นแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่เริ่มต้นดีๆไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับกับความสำเร็จที่จะมีเข้ามาต่อไปให้กับชาวราศีมังกรนะครับป้ายที่เปิดออกมานะครับก็เป็นไพ่ที่ในทิศทางที่ดีนะครับทั้งสิบเหรียญเดอะซันนะครับเดอะไอโรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ความเป็นเสถียรมั่นคงในความสำเร็จที่จะมีอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีแม้นบางสภาวะที่ต่างสังคมอาจจะมีทั้งพึงพอใจบ้างไม่พึงพอใจบ้างที่เข้ามาให้กับชาวราศีมังกรก็ตามแต่ท่านก็สามารถรับมือได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะใช้ทั้งพลังแห่งความรักความสามัคคีเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับก็ทำให้การดำเนินการไม่ว่าโครงการเล็กโครงการใหญ่ใดๆของชาวราศีมังกรช่วงนี้นะครับก็สู่ความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทำให้ชีวิตรุ่งเรืองต่อไปนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับชาวราศีมังกรในช่วง วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับการเงินควรจะรู้อะไรบ้างนะครับในช่วงนี้มีอะไรต้องระมัดระวังต้อง ไพ่อยากจะเตือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าวให้มีการระมัดระวังทางการเงินอะไรหรือเปล่านะครับสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับทางการเงินหก เหรียญนะครับ แล้วก็ แต่ก็ต้องวางระบบระเบียบให้สมดุลในทางการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยอยู่เสมอนะครับอ้าไม้เท้า แล้วก็ วาจาเป็นทรัพย์นะครับในช่วงนี้การสื่อสารใดๆนะครับที่จะกวักเรียกเงินมาจากการขยายอาณาเขตความเติบโตในการงานธุรกิจของท่านนะครับจะดึงดูดผลประโยชน์รายได้รายได้เข้ามามากมายบางคนก็หลายๆเส้นทางนะครับทางการเงินที่เข้ามา สามไม้เท้า The Lovers นะครับ แต่ก็ไพ่ใบที่ห้านะครับที่จะเปิดขึ้นมานะครับเส้นทางเก่าๆของหรืออะไรที่เป็นชิ้นงานเก่าๆนะครับที่จะกลับมานำมาสร้างโอกาสของการที่จะ สร้างรายได้รายได้ให้เกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับ ที่การเงินของท่านจะมีความสมดุลนะครับใครที่มีปัญหาทางการเงินก็จะมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลได้ในทิศทางที่ดีนะครับโอกาสของการได้รับกลับคืนเงินที่ถูกหยิบยืมไปนะครับก็มีโอกาสได้เข้ามานะครับแล้วก็ในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับบางต้นบางท่านก็จะมีเข้ามาพอได้ปลาปลายเช่นกันแม้จะไม่มากมายนะครับ The Lovers ขึ้นมาก็พอจะเข้ามาสร้างความสดชื่นให้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับในการที่จะมีโชคลาภเข้ามานะครับไปใต้สำรับนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับสามดาบขึ้นมานะครับต้องระมัดระวังในสถานการณ์ต่างๆที่สุ่มเสี่ยงในเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่ทำให้ท่านนั้น เสียความรู้สึกหรือกระทบกระเทือนต่อจิตใจได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นพิจารณาอย่างใคร่ครวญอย่างรอบคอบนะครับเด็กถือไม้เท้านะครับแล้วก็สี่ ดาบนะครับที่ท่านต้องใช้ความนิ่งนะครับในการคิดพิจารณาไตร่ตรองในสถานการณ์ต่างๆมองเงินอย่างมีคุณค่านะครับเพราะบางทีอาจจะมีบางสถานการณ์นะครับเข้ามาทำให้ท่านนั้น ในการที่จะสุ่มเสี่ยงในการเสียเงินเสียทรัพย์สินได้เช่นกันถ้าไม่ระมัดระวังอย่างรอบคอบนะครับเพราะว่าสามดาบขึ้นมาอาจจะมาเตือนนะครับอาจจะเจอกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มที่ หวังผลประโยชน์อะไรของท่านนะครับที่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับท่านต้องพิจารณาอย่างความนิ่งพิจารณาอย่างพินิจพิเคราะห์ด้วยความใส่ใจนะครับก็จะทำให้ท่านป้องกันเงินของท่านทรัพย์สินของท่านนั้นให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งได้ในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยสะแตรงนะครับถ้าท่านมีความระมัดระวังด้วยความรอบคอบนะครับเพราะว่าอาจจะมีสถานการณ์เข้ามานะครับที่ทำให้ท่านนั้นสุ่มเสี่ยงได้เช่นกันนะครับก็ต้องระมัดระวังแต่อย่างไรก็ตามรายรับรายได้เข้ามานะครับใครถ้ามีปัญหาทางการเงินนะครับก็จะมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับบางทีผู้ใจดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับและก็เงินตราจากต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลจากต่างประเทศนะครับสำหรับบางคนโดยเฉพาะในธุรกิจต่างโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่ดึงดูดเงินเข้ามามากมายนะครับรายได้เส้นทาง เก่าๆก็จะกลับย้อนมาให้ท่านได้รับผลประโยชน์รายได้รายรับต่างการเงินเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือเงินที่ถูกหยิบยืมไปก็มีโอกาสได้รับกลับคืนมานะครับแต่ในช่วงนี้ก็ไม่ควรที่จะให้ผู้หนึ่งผู้ใดหยิบยืมเงินเพิ่มนะครับใครมาขอยืมเงินอะไรก็ตามนะครับก็ให้พิจารณาอย่างรอบคอบอย่าผลีผลามในการตัดสินใจอะไรต่างการเงินนะครับที่สุ่มเสี่ยงที่จะไม่ได้รับกลับคืนมาไม่ว่าจะเป็นถูกหยิบยืมหรือการจะลงทุนอะไรก็ตามนะครับถ้าไม่ได้เป็นแผนงานของท่านไม่ได้เขียน แผนขึ้นมาด้วยตนเองนะครับก็อันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับชาวราศีมังกรนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ของท่านนั้น จะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับแบบคร่าวๆในสถานการณ์ไพ่หาใบที่จะเปิดมาหลักๆนะครับ อัศวินถือดาบนะครับ แล้วก็ สิบถ้วยนะครับ แล้วก็ไปใบกลางไปที่สาม The Hierophant นะครับ ไปพระสังฆราชาแล้วก็ไปใบที่สี่ Justice นะครับ แล้วก็ ราชินีถือไม้เท้านะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับสำหรับคนโสดนะครับมีโอกาส ความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่จะมีเข้ามาอย่างรวดเร็วได้ด้วยนะครับที่อาจจะเป็นคู่คอมมิตเมนต์นะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นและก็มีโอกาสพัฒนาไปกันสู่การใช้ชีวิตคู่ในอนาคตนะครับที่จะไปสู่ของการร่วมชายคาเกิดขึ้นได้เช่นกันอาจจะมีสถานการณ์ของการจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นเข้ามาได้ด้วยสำหรับบางท่านที่คบกันอยู่ก็ตามนะครับหรือใครที่พบรักกันในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะเป็นคู่ที่เหมาะสมที่บุญบารมีเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับมาส่งเสริมให้เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นที่อาจจะเจอกันแล้วมีเองความเสน่หานะครับที่จะมีความผูกพันเกิดขึ้นนะครับที่จะพัฒนาไปสู่ของความรักความสัมพันธ์ที่จะใช้ชีวิตครอบครัวได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับในความสัมพันธ์นี้แม้จะเริ่มต้นใหม่ๆก็ตามก็มีโอกาสพัฒนาตัวอย่างรวดเร็วนะครับแม้จะมีปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็มาก็ตามนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การเกื้อกูลเกื้อหนุนบุญบารมีของท่านก็อำนวยชัยและก็ท่านก็แก้ปัญหาต่างๆได้ในความรักความสัมพันธ์นั้นได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็พัฒนาสู่การ ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการ จดทะเบียนอย่างเรียก ได้ไวด้วยที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่พบรักใหม่ๆก็ตามหรือคนที่ใช้ชีวิตคู่อากาศที่ใช้กับความคบกันอยู่นะครับก็มีความผูกพันที่จะพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์แม้จะมีอะไรเข้ามา แต่ไม่หงุดหงิดบ้างในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับก็มีความ ความพยายามในการที่จะคลี่คลายในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะครับอาจจะทุ่มเทด้วยพลังแห่งความเสน่หาเข้าหากันหรือบางคู่นะครับถ้าไม่มีพลังแห่งความเสน่หาอะไรเข้าหากันในการคลี่คลายปัญหาความรักความสัมพันธ์ก็ใช้ในหลักธรรมะนะครับในสิ่งที่เหมาะสมที่คู่ควรในการที่จะดูแลนะครับก็ทำให้สถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั้นมาเติมเต็มด้วยความสุขในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีสภาวะอะไรก็มาทำให้กังวลก็ตามหรือวิตกในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่เส้นสัมผัสที่ดีนะครับและก็ คำนึงถึงความถูกต้องความเหมาะสมนะครับก็ทั้งที่ต้องทุ่มเทด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับและก็ทั้งที่ใช้หลักธรรมะในการดูแลที่ดูแลความรักความสัมพันธ์แบบผู้หลักผู้ใหญ่ที่คู่ควรที่จะดูแลอย่างเหมาะสมนะครับก็จะทำให้คลี่คลายปัญหาต่างๆที่เข้ามากระทบกระทั่งกระเทือนในความรักความสัมพันธ์ของคู่รักคู่ชีวิตได้ในทิศทางที่ดีนะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการตัดสินใจอะไรในการที่จะ เกิดขึ้นได้เช่นกันสำหรับบางคู่นะครับในความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีความหวาดระแวงกลัวว่าความรักความสัมพันธ์จะไม่มั่นคงอะไรนะครับที่ยังไม่มีการจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้มีความมั่นคงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นที่นอกเหนือจากความเสน่หาอะไรกันแล้วนะครับที่จะสร้างความแน่ใจให้เกิดขึ้นก็จะมีการชักจูงกันไปในเรื่องของการทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับอาจจะมีการจดทะเบียนสมรสเพื่อสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นได้เช่นกันเพื่อเป็นการแก้ปัญหาในการที่จะไม่ให้กระทบกระเทือนหรือให้ความรักมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับก็เรียกว่าเป็นการสร้างการันตีในความเชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงนั่นเองนะครับส่วนคนโสดบางท่านนะครับก็อาจจะมีสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่บางทีก็อยู่กับครอบครัวรักกับตัวเองด้วยความสุขอบอุ่นนะครับแล้วก็มีสถานการณ์ของความพึงพอใจในการไปใฝ่หาทางธรรมะนะครับบางคนก็เป็นสถานการณ์แบบนั้นนะครับหรือบางคนนะครับอาจจะมีความ หวาดวิตกระแวงในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับก็เลยอยู่แบบโสดๆยังมีคุณค่ามีความสุขนะครับแม้จะอยู่ลำพังก็สุขสบายดีนะครับก็เลยไม่ขอมีความรักเข้ามานะครับก็อยู่แบบโสดๆต่อไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือสถานการณ์โดยความรวมนะครับของผู้ที่เป็น ชาวราศีมังกรนะครับวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับได้ใช้ ให้มีความสุขนะครับมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ